ครับวันนี้ก็ผมวิ่ง part time นะครับ Grab นครศรีธรรมราชนะครับ วิ่ง 2 ชั่วโมง ช่วงนี้ออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูนะครับ ช่วงเวลาเก็บเพชร6โมง ถึง2ทุ่มจะได้กี่เพชร แล้วก็ จังหวัดไหนเป็นยังไงก็แลกเปลี่ยนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันต่อเลยนะครับว่าเป็นยังไง
ครับแล้วก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ว่าวันนี้รายได้ได้เท่าไหร่วิ่ง2ชั่วโมงนะครับ ช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเก็บเพชรเยอะๆถ้าที่จังหวัดผมนะนครศรีนะ ช่วงเวลาเก็บเพชรก็คือ เพชรเยอะก็ช่วงเย็นนะ6โมงถึง2ทุ่มก็ มัน12มันบวกให้12ก็บวกกับปกติ3ก็เป็น15นะง่ายๆคือ15เพชร จบลงที่105เพชรนะครับ แล้วก็มาดูงานนะครับว่าได้อะไรบ้าง ก็ผมเริ่มวิ่งวันนี้วันที่26มิถุนายนนะครับ ก็เปิด6โมงนะครับ ก็6โมง8ก็เข้าเลยนะครับ8นาที6โมง26 6โมง43 6โมง11ทุ่ม5นาทีทุ่ม25ทุ่ม52จบนะครับ ก็ไปส่งเสร็จก็ประมาณ2ทุ่มกว่า ก็ทำเป็น part time นะครับ ได้128บวกค่า incentive อีกหลุมหนึ่งนะครับ ก็50บาท แล้วก็ผมจะขึ้นให้ดูเลยครับว่าตารางเพชรที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ดู รายการ เพชร incentive ของนครเป็นประมาณนี้นะครับ หลุม5ก็290เพชร ก็จังหวัดไหนเป็นยังไงก็รีวิวกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการ รีวิวการวิ่ง Grab part time 2 ชั่วโมง รายได้เฉลี่ยของผมก็อยู่ประมาณ 128 บวก 50 178 ครับ incentive 15 ก็ประมาณ100 160 นะครับ โอเค 160 ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ